สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆพบกับครูบีนะคะ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ นักเรียนคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนเนี่ยมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำในมาตราแม่เกยนะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงและมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนคะมาตราแม่เกยนะคะ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่เกยก็คือยอยักษ์นะคะ แล้วก็มีตัวเดียวด้วยนะคะ ไม่ได้มีเยอะเหมือนมาตราอื่นๆเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะ เราจะมาอ่านสะกดคำมาตราแม่เกยกันนะคะ มาเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะลูกมาคำที่หนึ่ง คำว่าอ้อย อ่านว่าอ อยออยไม้โท อ้อยนะคะ คำที่สอง ข่าย อ่านว่า ขออายอขาย ไม้เอกข่ายนะคะ คำที่สามปุ๋ย อ่านว่าปออุยอปุย ไม้จัตวา ปุ๋ย คำที่สี่ รออัวยอ รวยนะคะคำว่ารวยอ่านว่า รออัวยอ รวย รอเรือชัดเจนนะ ต่อไปคำที่ห้าคำว่าหอย อ่านว่าหออยอหอยนะคะ เอาละค่ะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนึง ขอแบบเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ ให้ได้ยินลั่นบ้านไปเลยเนาะโอเคนะคะคำที่หนึ่งคำว่าอ้อยค่ะ อ่านว่า ออยออยไม่โท อ้อย คำที่สองข่าย อ่านว่า ขออายอขาย ไม่เอก ข่าย คำที่สาม ปุ๋ย อ่านว่า ปออุยอปุย ไม่จัตวา ปุ๋ยนะคะคำที่สี่รวย อ่านว่า รออัวยอ รวยนะคะคำที่ห้าหอย อ่านว่า หออยอ หอยนะคะ เด็กๆคะ ถ้าเด็กๆอ่านสะกดคำ ยังไม่คล่องนะให้ไปฝึกอ่านเองนะคะ อีกสักหลายๆรอบเลยเนาะเอาจนคล่องเลยนะเมื่อเด็กๆนะคะ อ่านสะกดคำกับคุณครูเสร็จแล้วมาคุณครูจะพาไปเล่นเกม เติมคำที่หายไป เรามาดูสัญลักษณ์เหล่านี้แล้วเรามาเติมคำที่หายไปด้วยกันนะคะดูค่ะ เอาละค่ะนักเรียนมาดูเกมที่คุณครูจะให้นักเรียนเล่นต่อไปนี้นะ มาเรามาทายกันดีกว่าว่าผลไม้ชนิดเนี้ยจะสัมพันธ์กับ ผลไม้รูปภาพหรือว่าสัตว์ต่างๆพวกนี้นะคะ จะสัมพันธ์กับคำไหนบ้างนะ ดู รูปแรก เปลือกมีสีเขียวนะคะ เนื้อข้างในสีขาว เม็ดสีดำ นั่นคือผลไม้อะไรคะ น้อยหน่าใช่ไหมคะ ตอบเหมือนกันไหมคิดเหมือนกันไหมรูปต่อไป เนื้อข้างในจะแข็งนะ แต่คนชอบเอามาทำมาเอาเนื้อของมันข้างในอ่ะเอามาคั้นเป็นน้ำนะคะ ก็จะได้น้ำที่หวานฉ่ำชื่นใจ ช้างก็ชอบกินมากเลยเด็กๆ คืออะไรคะ อ้อยนั่นเอง นะ ต่อไป รูปนี้ดู รูปนี้นะคะ คุณครูจะบอกว่าเป็นเครื่องประดับที่ผู้หญิงชอบสวมใส่บนร่างกายนะ มีมูลค่าด้วยนะ ให้ความสวยงาม นั่นคืออะไรคะ พลอยนั่นเองต่อไปวนกลับมาที่ผลไม้ต่อ ผลไม้ชนิดนี้ลิงกินได้ คนกินได้ ช้างกินได้นะคะ อร่อยด้วย ให้ประโยชน์ด้วยนะ คืออะไร คืออะไรคะ กล้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็กลับมาค่ะ กลับมาที่รูปนี้ เป็นภาชนะที่จะพบเจอในห้องครัว ไว้ใช้บรรจุอาหารนะ เราเรียกว่าอะไรคะ ถ้วยนั่นเองนะคะ นักเรียน ต่อไป สิ่งนี้เรามักจะเอามาเป็นส่วนผสมในการทำขนมนะ ขนมเค้ก ขนมปังนะคะ ส่วนมากจะใช้เอามาเป็นส่วนผสมนะ หอม มันใช้มีกลิ่นหอมนะลูกนะ ดูค่ะ มันคืออะไรคะ เนยค่ะ เนยนั่นเองนะคะ เนย โอเค ต่อไป รูปต่อไป เป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ใน1เดือนเนี่ยจะเกิดขึ้น2ครั้ง นะ คุณพ่อคุณแม่ชอบไหม ชอบเล่นไหม นั่นก็คือ หวยนั่นเองนะคะ เอาต่อไป รูปนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์มากกับคนไทย เพราะว่าช่วยคนไทยเนี่ย ปลูกข้าวไถนามาแต่ยาวนานเลยนะคะ นั่นก็คือ ควายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สัตว์ชนิดนี้นะ พบเจอในทะเล คลอง บึง หนองนะคะ ทานได้นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับความชอบเลยว่าชอบทานไม่ชอบทานนะ หอยนั่นเอง ส่วนเรามาที่รูปสัตว์ชนิดนี้ สัตว์ชนิดนี้เนี่ยมักจะพบเจอในสวนสัตว์นะคะ นักเรียน นะ มีลายด้วยนะ มีลายเต็มไปหมด อะไรนะ สัตว์ชนิดนี้คืออะไรนะ ม้าลายนั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนคิดตรงกัน ตอบตรงกันแบบนี้แล้ว คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ย นะคะหัดสะกดคำพวกนี้นะคะหัดสะกดคำเหล่านี้ ลองหัดสะกดคำเล่นๆดูนะคะ เอาละค่ะ ภาระงานของคุณครูนะคะ คุณครูได้นำใส่ สไลด์ไว้เรียบร้อยแล้วนะนำใส่ลิงก์ไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวคุณครูเนี่ย จะนำมาเปิดให้นักเรียนดูนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์ด้วยกันเดี๋ยวเรามาเปิดดูไปด้วยกันนะส่วนนักเรียนที่ไม่เรียนออนไลน์ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนให้คุณพ่อคุณแม่เปิดลิงก์ให้ แล้วก็ทำเองตามสะดวกอยู่บ้านเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูบีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ